สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Dark Souls 3 นะครับ วันนี้เราจะ แนะนำ ท่านผู้ชมในการเริ่มต้นนะครับ แต่ละคลาสนะครับว่าควรเล่นยังไงบ้างนะครับ คลาสแรกที่เราจะมาแนะนำก็คือคลาสอัศวินหรือ Knight นะฮะ ตัวนี้ก็เลือกอย่างอื่นนี่ก็เลือกตามใจท่านผู้ชมได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ตัวของขวัญนะฮะ อันนี้ก็ตามใจท่านผู้ชมเหมือนกัน แต่ว่าแนะนำว่าสำหรับผู้เริ่มใหม่ให้เลือกเป็น Light Ring นะครับ หรือ Divine Blessing นะฮะตัวนี้นะครับ แต่ Light Ring ดีกว่านะครับ เอาไว้ คือ save ชีวิตไว้ก่อนดีกว่านะครับ ถึงแม้เราจะมีเกราะอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับผม เรามาลอง เล่นกันเบื้องต้นเลยนะครับว่า class Knight เนี่ยมัน เริ่มต้นแล้วมันจะเป็นยังไง
ถ้าดังแม่กินหน่อยได้ไหม
โอเคนะฮะ เราก็จะไม่ดู cutscene นะฮะ
ถ้าดังนะแม่กินหน่อยได้ไหมแม่อยากกินยา
การเคลื่อนที่ของ class Knight ก็จะช้านิดนึงนะครับ
แม่อยากกิน
อ้าว มาถึงก็กินเลือดก่อนเลย
ปวดหัว หัวตะปวดแม่หัวตะปวดหรือเปล่า
โอเคแนะนำระบบ เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ
แค่หัวตะปวด
ตัวเดี๋ยวนะฮะผมปิด อันนี้ไปนะครับ ปิด UI ทำให้ไม่เห็นนะฮะ เปิด UI ก่อนปิด UI Auto เป็น on โอเค นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเปิด UI แล้วนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ มุมซ้ายบนนะฮะก็จะเป็น หลอดเลือดนะฮะสีแดงนะฮะอันที่สองก็จะเป็นFP นะครับ เป็นเวทมนต์นะครับสำหรับ สายเวทมนต์จะต้องใช้ค่า FP ในการโจมตีนะฮะ ส่วนอันล่างสุดจะเป็น Stamina นะฮะทุกการทำของเรานะฮะ จะ ใช้ Stamina ในการกระทำนะฮะ ยกเว้นตอนเดินนั่นนะฮะ ตอนเดินก็จะไม่เสีย Stamina นะครับ โอเค นะฮะ ถ้า stamina หมดปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยสมมติเราฟัน stamina หมดนะฮะมันต้องรอให้ stamina ขึ้นก่อนนะฮะมันถึงจะทำต่อได้นะฮะ ดังนั้นถ้าเราจะโจมตีต่อเนื่องเราก็ต้องรอให้ stamina เต็มก่อนนะฮะ ก็จะโจมตีต่อเนื่องได้นะครับ เกมนี้ก็คือถ้าเราโจมตีต่อเนื่องนะครับมันจะ เพิ่มพลังให้อย่างนี้73อ้าว <laughs> คือถ้าโจมตีหลายๆครั้งเนี่ยมันจะแรงความแรงมันจะเพิ่มขึ้นนะครับโอเค ถัดมาก็คือ อันนี้เข้าใจมุมซ้ายบนแล้วนะครับสำหรับเริ่มต้นนะฮะ ถัดมาก็คือมุมขวาล่างก็คือ soul นะฮะ เวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับก็จะได้ soul มานะครับเพื่อเอาไป up level อีกทีหนึ่ง นี่ฮะ อันนี้เรายังเก่งอยู่นะฮะ ได้มา20นะฮะโอเค ทีนี้เวลาเรา เสียเลือดนะฮะข้างบนเห็นไหมเลือดยุบไปนะครับตัวนี้ ให้กด ลงล่างนะครับย้ำไปเรื่อยๆถ้ามันมีหลายอันนะฮะแต่ถ้ามี อันเดียวนะฮะก็กดสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับสำหรับเครื่องผู้เล่น PS4 นะครับกดสี่เหลี่ยม จะเป็นการกินเลือดนะฮะ ก็คือให้เป็น ขึ้นขวดตรงนี้ฮะขวดเลือดสีส้มเนี่ยนะฮะ ว้าวนะฮะกดสี่เหลี่ยมมันก็จะกินนะฮะ อย่าเผลอไปกดกินหมดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถึงแม้เราเลือดไม่เต็มมันก็ยังใช้อยู่นะฮะเนี่ย ใช้ฟรีนะฮะอันนี้ต้องอย่าเผลอเนี่ยพอหมดแล้วมันก็จะเป็นขวดดำๆอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับถัดมาจะเป็นการ อะไรนะ การโจมตีนะครับโจมตีจะมีโจมตีเบา โจมตีเบาคือกดสำหรับ PS4 นะครับกด R1 นะฮะ R1 โจมตีเบา R2 โจมตีหนักนะฮะก็จะเสีย stamina เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ช้ากว่านะฮะ โอเค ท่าของแต่ละอาวุธก็จะไม่เหมือนกันนะฮะอย่างนี้ดาบอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ส่วนโล่นะครับถ้าเรากด L1 จะเป็นกันโล่อย่างนี้นะฮะสำหรับเวลาศัตรูโจมตีมานะฮะ แต่ถ้ากด L2 จะเป็นการ ตีโล่ใส่ศัตรูนะฮะ หรือ parry นะฮะ โล่ไม่ได้สามารถ parry ได้ทุกอันนะฮะต้องดูสัญลักษณ์นะครับ ถ้า สัญลักษณ์กลมๆอันนี้นะฮะ ถ้ามีสัญลักษณ์กลมๆตัวนี้ก็คือจะ parry ได้นะฮะสังเกตบรรทัดที่3นะฮะจะมีคำว่า parry นะฮะก็คือเป็นโล่ที่สามารถ parry ได้ โอเค ส่วน กดขึ้นนะฮะ ให้กดที่ปุ่ม D-pad นะฮะมันจะมีกดลงกดขึ้นนะฮะ ไม่ใช่จอยนะฮะใช้ D-pad กดลงกดขึ้น กดซ้ายกดขวานะฮะ กดขึ้นนี่จะเป็นการ เปลี่ยนเวทมนต์นะฮะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ติด ตั้งเวทมนต์ต้องไปติดตั้งก่อนนะฮะ ที่บอนไฟนะฮะ ส่วนอันล่างนี่จะเป็นการเลือกของนะฮะ ตอนนี้เรามีของเรามีอันเดียวนะครับ เนี่ยฮะของเรามีอันเดียว ก็จะเป็นขวดเลือดนะฮะ อันนี้เป็นแหวนที่เราได้มานะฮะจะได้เพิ่ม maximum HP ขึ้นมานะฮะ เนี่ยลองถอดดูก็ได้นะฮะ นะฮะ จะเพิ่ม HP มา จาก454เป็น485นะฮะ ก็ยังดีนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกชุดเกราะนะฮะ จะมีค่าเวทนะฮะก็คือน้ำหนักนะฮะแต่ละอันก็ จะหนักไม่เท่ากันนะฮะ โล่ก็เหมือนกันฮะโล่ก็จะมีเวทไงนะฮะ ดาบก็มีนะฮะมันจะรวมกันทั้งหมดแหวนยังมีเลย <laughs> ส่วนพวกไอเทมนี้ไม่มีนะฮะไม่มีน้ำหนักโอเค นี่คือเบื้องต้นนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับผม อันนี้ถ้าเราเห็น แสงขาวๆอย่างนี้นะฮะ เราสามารถไปเก็บมาได้นะฮะ โอเคสิ่งที่เราเก็บมาอันนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมเราจะได้2อันแล้วเรากดลงล่างนะฮะเราก็สลับ ได้นะฮะกดย้ำๆไป มันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้เติม FP นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ FP เลยนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้เติมอันนี้เติมไปก็เสียเปล่านะครับ อันถัดมานะครับคือการถืออาวุธ2มือนะครับ นี่ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมนะฮะจะเป็นการถืออาวุธ2มือ มันก็จะฟันแรงขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะฟันเบาหรือฟันหนักก็จะแรงขึ้นนะฮะ โอเค วิธีเปลี่ยนอาวุธนะฮะสมมุติว่าเรามีโล่2อันเราก็กดซ้ายนะฮะ ก็จะเปลี่ยนโล่ไปมาได้เปลี่ยนโล่สลับกับ ดาบอีกเล่มหนึ่งหรือสลับกับ สลับกับอะไรวะ <laughs> สลับกับอาวุธ สลับกับคาถาเวทอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันข้างหนึ่งจะถือได้3อันนะฮะสลับไปสลับมาได้ โอเค เดี๋ยวไปหาก่อนเผื่อจะเจอดาบทางนี้ สิ่งแรกเลยนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเริ่มใหม่ที่จะต้องหานะฮะก็คือ Fireball นะฮะเพื่อเป็นจุด save ของเรานั่นเอง เอ้ย bonfire ไม่ใช่ fireball ปุ๊บนะฮะถ้าเราเดินอยู่แล้วเรากด X นะฮะมันจะเป็นการกระโดดหลบ นี่ฮะถ้าเราไม่ได้เดินแล้วกด X จะเป็นการกระโดดมาข้างหลังนะฮะ นี่เรายกโล่กันได้นะครับโอ้ยโอ้ยกันไม่ได้ละ เวลากันโล่เราจะเสีย stamina นะครับ เนี่ยฮะมันจะ drop soul อะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็น soul สำเร็จรูปนะฮะก็คือ มันจะ สามารถบีบเพื่อเพิ่ม soul ที่มุมขวาล่างของเราได้นะฮะ ใช้ตอนที่ up level แล้วมันขาดนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เอามาเติม โอเค bonfire นะฮะ ถ้าเราต้องการวิ่งนะฮะก็คือกด X ค้างนะฮะมันจะเป็นการวิ่งมันจะเร็วขึ้นนะครับนี่ bonfire โอเคครับผม พอเจอ bonfire ครั้งแรกให้กดจุด bonfire ก่อนนะฮะ จุด bonfire เรียบร้อยแล้วก็กด rest นะฮะ พักผ่อน ก็จะได้ท่า rest มา bonfire แรกนะฮะ อันนี้เราก็จะสามารถ warp ไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีจุด warp เวลาเรานั่ง bonfire นะฮะสังเกตว่าขวดเลือดเราจะเพิ่มขึ้นมานะฮะกลับมาเป็น maximum ก็คือเรามี3ขวดนะฮะ แล้วเราก็จะไปเก็บของเพื่อ up ขวดเลือดนะฮะ ก็มา up ที่ bonfire เนี่ยนะฮะให้มัน มีจำนวนขวดมากขึ้นนะครับ โอเคอันนี้ก็คือถึง bonfire ตรงนี้นะฮะสำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับ เล่นเกม Dark Souls 3 นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับผม โอเคก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ